กำลังพลจิตอาสาพระราชทานกรมฐานราบที่ 7 ร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยและก็สถานีควบคุมไฟป่าภูพิงไปลงพื้นที่บ้านขุนช่างเคี่ยนตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ไปนำผ้าห่มกันหนาวค่ะไปมอบให้กับชาวบ้านซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีรายได้น้อยบนภูเขาใกล้เมืองเพื่อบรรเทาความหนาวเย็นพร้อมเปิดปฏิบัติการเชิงรุกนะคะในการดูแลสวัสดิภาพของพี่น้องประชาชนด้วยกลยุทธ์ง่ายๆค่ะเป็นการเคาะประตูบ้านรณรงค์สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอันตรายของปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 โดยขอความร่วมมือนะคะให้งดการเผาในที่โล่งทุกชนิดเลยเพื่อคืนอากาศบริสุทธิ์ให้กับเมืองเชียงใหม่ ขณะเดียวกันค่ะกำลังพลของหน่วยเองยังได้เข้าเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางรวมถึงผู้ป่วยติดเตียง3คนด้วยกันนะคะเพื่อสร้างขวัญกำลังใจอย่างใกล้ชิดภารกิจของกรมฐานราบที่ 7 ในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างทหารกับหน่วยงานของรัฐและชาวบ้านในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ